เฮ้ย โอ้โหมึงถ่ายแล้วเนี่ย เนื้อไทยไม่ดังเท่าเนื้อนอก ก็มันขาดคนผลักดันไง มันขาดคนช่วยกันพุทธอ่ะ ก็เพราะว่ามันมีคนไทย ที่มันชอบดูถูกของประเทศตัวเอง เอาจริงๆ ผมมาพูดเรื่องนี้มาหลายรอบมาก ว่าจริงๆเนื้อบ้านเราเนี่ย เนื้อไทยของเราเนี่ยมันดีมากนะเว้ย ถ้าเทียบกันแบบปอนต่อปอน แต่มันก็จะมีไอ้พวกประเภทหนึ่งที่ชอบไปบอกว่า โอ้ยของออสดี ของ ยู เอส ดี มันทำอะไรพวกมึงแดก ผมบอกเลยนะว่ามันเหมือนเป็นอุปทานนะครับ คือสมัยก่อนคนฟังว่าถ้าเป็นเนื้อออสเนี่ยมันต้องดี เนื้อออสแม่งต้องแพง เนื้อไทยต้องถูก เนื้อไทยต้องกระจอก มันไม่ใช่เว้ย แม่งไม่ใช่เลย เดี๋ยวนี้เนื้อไทยเนี่ยมันไปไกลมากนะครับ อาหารเราแม่งก็ดี นี่คือประเทศไทยเว้ย คือประเทศแห่งเกษตรกรรม เกษตรกร อาหารเราแม่งดีกว่าออสดีกว่าอเมริกา ในต้นทุนที่ถูกกว่า ทำไมเนื้อเราจะไม่ดีเท่ามัน มึงคิดง่ายๆแค่นี้แหละ โอ้โห เจ้าของร้านกว่าจะโผล่หัวมาได้
โอ้โหกว่าจะมาหาตัวจับยากเหลือเกิน
สวัสดีครับลูกพี่ มาเลย อ่ะแล้วคราวนี้มันอะไรมันยังไง ถึงเรียกผมเข้ามาเนี่ยวันนี้เออ
ก็อย่างที่เชฟรู้อะครับว่าร้านเราอะครับเราคัดสรรแต่ของพรีเมียมให้กับลูกค้าถูกไหมครับ
อ่าฮะ อืม
ไม่ว่าจะวากิว เอ ไฟ เอ่ย ล็อบสเตอร์แคนาดาดำสเปน
โอ้โห โอ้โห
แล้วของคนไทยอะ
มันยังขาดเนื้อไทย
ถูกในส่วนของเนื้อมันจะเป็นใครไปได้ครับเชฟ
มันก็มีอยู่คนเดียวแหละ
กุ๊กขี้เมาครับ
ที่บอกนี่โอ้โห
โอ้โหโดนเชฟยอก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 ต้องเชฟมาร์คของเราอยู่แล้วครับในเรื่องของเนื้อไทยในในส่วนของเนื้อไทยเชฟ
โอเค อ่า
ถ้าพูดถึงในโซเชียลไม่มีใครเกินเชฟมาร์คของเราอยู่แล้ว
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วก็คนชอบเนี่ยหลักร้อย
แล้วคนเกลียดอ่ะ
หลักล้านเลย
โอ้โห
เอาจริงๆคือเนื้อเนี่ยมันไม่มีปากเลยแต่สิ่งที่มีปากคือคนก็อยากให้ลูกค้าของร้าน Shu Daxia ทุกคนนะครับที่ได้มาลองเนื้อไทยของเรานะฮะเราต้องช่วยกันบอกต่อนะฮะว่าเนื้อของเราเนี่ยมันดีขนาดไหนมันดีสู้ต่างประเทศได้จริงๆหรือเปล่ามันต้องใช้เสียงของพวกเราครับช่วยกันผลักดันออกไปให้มันได้ไปไกลถึงระดับโลกครับผม
ในส่วนนี้ครับเชฟไม่ต้องกังวลเลยด้วยแบรนด์ของเราที่เป็น
อ่า
Shu Daxia ครับเรามีมากกว่าหกร้อยสาขาแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าในผลิตภัณฑ์ของคนไทยครับอย่างเนื้อไทยมันไปสู่ระดับโลกได้แน่นอนครับ
ครับผม อืม และนี่มันก็คือเหตุผลของเราเนาะได้มา collab กันผลักดันให้แคมเปญเนี้ยมันได้ไปถึงระดับโลก
สิ่งเดียวเลยขอให้เชฟเชื่อใจว่าแบรนด์
อ่า เฮ้ย
Shu Daxia ของเราอ่ะ สามารถผลักดันเนื้อไทยของเราไปสู่ระดับโลกได้ครับ
จัดไปครับ